เช้านี้เริ่มภาวนากัน โดยการจับลมหายใจเบาๆ เพื่อเป็นการผ่อนคลาย หายใจ จับ เริ่มโดยการ ถอนหายใจก่อน คือดูลมหายใจออก แห้งๆ ผู้ใดบ่สามารถหูลมหายใจออกทางจมูก เอาเป็นว่าก็คือ เยี่ยมปากนิดนึง เป่าลมออกจากปาก หรือมิฉะนั้นก็หายใจออกทาง จมูกหูดังโดย กำหนดลมออกก่อน แห้งๆ ให้ลมกระทบเพดานจมูกหรือริมฝีปาก หลังจากนั้นค่อยให้มันสุดๆ หยุดไว้สักนิดหนึ่งก็จึงปล่อยลมหายใจเข้า ให้เต็มท้องแล้วก็หยุด แล้วก็ปล่อยลมออกเหมือนกับเราเป่าลมออกแห้งๆ แต่ว่าอย่าเฮ็ดเร็ว อย่าเฮ็ดไว เฮ็ดเบาๆช้าๆ ที่เว้านี่ก็เพื่อเป็นเทคนิค ให้ ร่างกายเราผ่อนคลาย สมองจะปลอดโปร่งโล่งสบาย ร่างกายผ่อนคลาย ที่ฟังแล้วก็อย่าทันเผาปฏิเสธว่า อย่า ทันเผาวิตกวิจารณ์มากมายไป ลองเฮ็ดเบิ่ง ลองทำเบิ่ง ว่ามันจะเป็นจั่งใด มันบ่แม่นเรื่องเสียหายอิหยัง คือเฮาภาวนามามากมายกัน บางคนก็ นั่งไปก็มิดซิลี ตั้งแต่ก่อนคือจั่งบ่จั่งซี้ฮะ นั่งมิด นั่งมิดนี่ มันก็บ่ได้ถูกพัฒนา ถามว่าได้บุญบ่ดีบ่ดีอยู่ดอก บ่แม่นว่าบ่ดี ที่ทำนั้นดีแล้ว แต่เพื่อให้ภาวนาหลายขึ้น พัฒนาหลายขึ้น ก็แนะนำกัน เอ่อ แนะนำต่อยอดให้ ที่เว้านี่คือหมายถึงต่อยอดให้เรียนรู้รู้ในลมหายใจ การกำหนดรู้รู้รู้ดูลมหายใจให้เห็นชัดเจนได้ มันจะเป็นเครื่องอยู่ เป็นวิหารธรรม พระพุทธเจ้าก็ทรงกล่าวว่าเป็นธรรมเครื่องอยู่ของพระอริยเจ้า หรือพระโพธิสัตว์เจ้า บ่เกิดบ่ดับ มันอยู่ตรงนี้ พระชินสีห์ พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่า ชีวิตของเราเป็นไปด้วยธรรมธาตุ ธาตุทั้งสี่ ความตั้งอยู่ได้ของชีวิตอินทรีย์ นี่พอธาตุทั้งสี่พยุงกันอยู่ บัดนี้เฮามาจับความรู้ที่ลมหายใจ ถ้าลมหายใจดับ เมื่อใดธาตุทั้งสี่ก็แตกสลายบ่สามัคคี ความเป็นไปความคำมาตายย่อมปรากฏขึ้นในชีวิตอันนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีทำให้เกิดปัญญาหลายๆอย่าง มันบ่แม่นสักแต่ว่าสิจับแต่ลมเฉยๆแต่ว่าเฮารู้ลมแล้วมันสิขยายออกไป จากความ รู้แล้วจะเพิ่มไปเป็นเห็นความอนิจจัง บ่เที่ยง ในลมหายใจแล้วจะขยายไปเห็นความทุกข์ในลมหายใจ และจะขยายเข้าไปเห็นความ แปรปรวน และเป็นไปเพื่อความบ่ยึดถือ บ่ยึดมั่นถือมั่น ในโลกธาตุ ในธาตุทั้งสี่หรือโลกธาตุ นี่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวเช่นนั้น เพราะนั้นเฮาบัดนี้พยายามจับลม อากาศเย็นๆจะมีประโยชน์มาก หายใจเข้า หายใจออกกำหนดรู้ลมหายใจออก สุดๆให้เบิดในท้อง หยุดไว้สักนิดปล่อยให้ลมหายใจเข้า เข้าไปเต็มท้อง เฮาก็สิได้ เบ่ง ลมอัดลมเข้าไปเต็มท้องมองได้ปวดแอวปวดขา โดยเฉพาะแอวนี่แหละปวด นั่งนานปวดแอว เบ่งลมเข้าไปเพื่อให้ลมพยุงว่า กายสังขารและรูปกาย กายสังขารเป็นตัวพยุงรูปกายอยู่ แม้แต่การเคลื่อนไหวก็อาศัยรูปกายสังขาร พระพุทธเจ้าทรงกล่าวจังซี่ หายใจเข้าอยู่ นิดหนึ่ง ปล่อยออกพยายามปล่อยออกให้มันสุดๆจนเห็นว่าลมเบิดในท้อง จนเห็นว่าลมเบิดใน ท้องในหน้าอก ท้องแวบลง หยุดจักหน่อย ให้เห็นความอยาก ให้เห็นความปรากฏของลมที่จะเข้า เว้าให้เข้าใจง่ายเกินว่าลมมันอยากเข้า เมื่อออกปล่อยลมออกสุด เฮาดันลมเคลียร์ลมออกให้สุดแล้วลมมันอยากเข้า เฮาหยุดไว้มันสิเห็นความลมอยากเข้าวูดปล่อยปั๊บมันสิวูด แล้วก็เป่าลมออก ดันลมออกมา จะเห็นหน้าผากหน้าตาเฮา บางคนก็ ผู้ใด เป็นคนที่จับจ้องโทรศัพท์หรือจอคอมพิวเตอร์ หน้าผากนี่ก็จะมีความรู้สึกในหน้าผากทั่วเบิดทั้งหัวนำหน้าผากนำกระหม่อม แล้วก็จะมีความสว่าง ปรากฏ ในความรู้สึกขึ้นมา ในหน้าผากในกระหม่อมสว่างในกลาง ในหัวในหน้าผากแล้วก็จะมีความเยือบหยาบเย็น เข้าไปทางในเย็น บางคนก็ร่างกายเยือบหยาบเป็น ขนพองสยองเก่า เว้าภาษาบ้านเฮาง่ายๆขนคิงลุกสู่สา หรือก็เป็นจะเป็นอาจอุ่นๆสาบสานไปทั่วร่างกาย โดยเฉพาะเฮ็ดคือเว้านี่มันจะปรากฏที่หัวก่อนเสบสาบแล้วก็เย็นเข้าไปลึกๆในหัว อาการเหล่านี้เกิดขึ้นเฮาบ่ต้อง ไป ตระหนกตกใจหรือตื่นท่วง ให้ฮู้ลมเข้าไป ยิ่งฮู้ลมมากเข้าไปยิ่ง ตัวนี้ก็ยิ่งมากขึ้นแล้วก็สว่างมาก ถ้าเราเห็นความสว่างปรากฏ เราไปถิ่มลมเบิ่งความสว่างมันสิเสียหาย บ่มี ถ้าเห็นความซู่ซ่าขึ้นในร่างกายเราไปตระหนกตื่นใจเราไปกั้น แล้วมันสิสั่น มันสิสะเม็นมันสิสั่น เราก็ย้อนคืนมาจับลมหายใจ ยิ่งจับลมหายใจเบายิ่งสว่างมาก สิ่งเหล่านั้นก็สิคอยผ่อนคลายผ่อนคลายผ่อนคลายมันก็สิถูกพัฒนา จากเยือบยาบมันสิเย็นเข้าไปในกระดูกเย็นเข้าไปในใน แล้วก็สิทำให้ร่างกายเราสดชื่นกระปรี้กระเปร่า จิตใจเราเบาสบาย แม้นรู้สึกว่ามีความปวดขาอยู่ แต่ว่ามันบ่ได้รำคาญใจ บ่ได้ทำให้ใจเราหงุดหงิดรำคาญนะ มันจะสบายเบานุ่มนวลม่วน สบาย อันนี้ให้ภาวนา ที่แนะนำที่เว้าจั่งซี้ก็เพื่อเป็นการตะล่อม เป็นการตะล่อมเว้า เอาเสียงธรรมเป็นหมู่ มาอยู่ผู้เดียวเอาเสียงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เราถนัดที่ชอบเป็นหมู่ เวลานั่งเปิดเสียงเพิ่นขึ้นหรือเปิดสวดมนต์ภาวนา บทใดบทหนึ่งขึ้นนั่ง กำหนดลมหายใจ แล้วเฮาสิชิน จะได้ยินคำหนึ่งที่พระพุทธเจ้าเว้า เคยเว้ากับพาหิยาว่า ได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน เห็นสักแต่ว่าเห็น อย่าใส่ใจในนิมิตหมายรูปหรือเสียง ถ้าเฮาบ่ใส่ใจในนิมิตหมายรูปเสียงเหล่านั้น ใจเฮาสิบ่ส่าย ดังเช่นฟังธรรมมาแล้วก็เปิดธรรมะไว้ข้างๆ แต่กำหนดลมหายใจ เฮาสิได้ยินเสียงลมหายใจ แต่เสียงทางนอกก็ได้ยินอยู่แต่มันสิบ่รำคาญ เสียงหมาเห่า เสียงไก่ขัน เสียงนกหนูปูปีกฮ้องแมงอี สัตว์ฮ้องกับกู หรือเสียงคนเว้าจา เสียงรถเรือ รถลาแล่นวิ่งตาม จะบ่ทำให้จิตใจเฮาสั่นไหว หมายถึงบ่รำคาญ เพราะว่าหยัง เพราะใจเฮาบ่ได้ไปยึดในเสียงนั้น ใจเฮาวางไว้ที่กาย รู้กาย รู้รูปกาย นามกาย เมื่อเป็นจั่งซั้นใจเฮาก็บ่หวั่นไหว ถ้านั่งภาวนาไปแล้วได้ยินเสียงรถใจก็ปื๊ดไปนำรถ ได้ยินเสียงหมอลำทำเพลง ที่เขาเปิดบ้านใกล้วัด ดังแว่วเข้ามาใจเฮาไปหวั่นไหวก็แสดงว่านั่นคือใจเฮาออกนอก เป็นการว่ามันทำให้เฮาเจ้าของส่งใจออกไปข้างนอก พยายามอย่าส่งใจออกนอก ให้ส่งให้ตั้งใจไว้ในตัวตนเองเจ้าของ พยายาม ที่เว้านี่ก็อยากให้ญาติโยมทั้งหลายพัฒนา กิริยาวัตถุวัตถุให้เกิดบุญคือทานศีลภาวนา เข้าใจว่าแม่ออกญาติโยม หรือแม้แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์เจ้าเฮาหลายคน เรื่องการให้ทานมีมาก เก่ง ญาติโยมลางคนเก่งคือว่าอยากให้อันนั้นอยากได้อันนี้ได้เงินมาซื้อนั่นถวายครูบาอาจารย์ซื้อนี่ถวายย้านแต่เพิ่นบ่มีกิน แต่การจะไปจำศีลนี่เป็นเรื่องใหญ่ บางคนเสียสละไปจำศีล มีลูกมีหลานฝากลูกไว้ฝากหลานไว้ บ่ได้เด้แม่สิไปจำศีลตั้งใจหมอนำศีล แต่ว่าภาวนาบ่ทันได้ดี จึงพยายามแนะนำกันที่ว่านี่บ่ได้เสียเงินจักบาท อาจจะบ่ได้มาวัดจำศีล อยู่ที่เรือน อยู่ที่บ้าน อยู่ที่ไร่ อยู่ที่นา และมีเวลาว่างเฮ็ดได้ตลอด นั่งในห้องน้ำ นั่งนึ่งข้าวเป่าไฟ นั่งในหน้าคอมพิวเตอร์ นั่งเฮ็ดการเฮ็ดงาน ก็เฮ็ดคือบอกนี่จับลมหายใจโอ้จับลมให้เริ่มต้น เฮาทำงานหลายๆให้พยายามเริ่มต้นโดยการเป่าลมหายใจออกก่อน ถอนหายใจก่อนจั่งจับ มันสิทำให้รู้ลมหายใจได้เร็ว ถ้าสิว่าหายใจเข้าลึกๆหยุด นั่นก็คือว่าจับลมหายใจเข้าก่อน อันนี้เว้าแนะนำกันเพื่อเป็นการผ่อนคลาย จับลมหายใจออกก่อนนี่นะ ฝึกสติที่จริงลมหายใจนี่มันเข้ามันออกของมันเฮาบ่สามารถที่บังคับมันได้ ตราบใดชีวิตอินทรีย์ยังมีอยู่ลมหายใจมันสิเข้าสิออกเอง โดยอัตโนมัติ แต่เพียงเฮามีสติเข้าไปรู้หูทัน เอาสติสัมปชัญญะเอาจิตไปผูก เอาจิตไปไว้กับลมหายใจเข้าหายใจออกเฉยๆถ้าเฮารู้ลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าเฉยๆจิตมันอยู่นิ่งมันจะเกิดปฏิกิริยาต่อร่างกายต่อจิตใจ เกิดปฏิกิริยาคือเกิดปีติเกิดความซาบซ่านขนพองสยองเกล้าเบาเย็น นั่งไปลางเทื่อเย็นทั้งใน มีความรู้สึกสู้ซ่าอยู่ในหัวในหน้าผากในตา อุ่นๆลางเทื่อเย็นๆเย็นทั้งในอุ่นทั้งนอก ลางเทื่อเป็นบูบวาบในตนในตัวนะ กำหนดรู้ให้ทัน อย่าถิ่มลม ทั้งเบิดนี่ก็คืออย่าถิ่มลมหายใจ พยายามดูลมหายใจดู เบาๆประคอง สติตั้งให้มั่น อย่ายึดมั่นถือมั่นในโลกนี้โลกไหน บ่ต้องยึดมั่นในเสียงในโลกนี้ที่ผ่านมา พยายามเว้ากันถึงว่าอย่าเพ่งโทษอย่าส่งใจออกไปทางนอก อย่าไปสนใจเรื่องคนอื่นให้สนใจเรื่องใจเจ้าของ ในโลกธาตุนี้มากมายในสิ่งที่พอใจและบ่พอใจ อย่าอยากรู้อยากเห็นจนเกินไป รู้แล้วเป็นหยังดีอยู่บ่เห็นแล้วเป็นหยังดีอยู่บ่ ให้รู้เห็นแล้วก็วางมันไว้หั่นล่ะซะก่อน บ่มีผู้ใดช่วยให้เฮาดีได้คันเฮาบ่เฮ็ด ความดีจะปรากฏดีขึ้นได้เพราะเฮาปฏิบัติ ข่มใจ ข่มอารมณ์จากอันข้าศึก ศัตรูสิ่งที่บ่ดี ต้องใช้คำว่าข่มอารมณ์ก็คือว่าคำว่าข่มอารมณ์หมายถึงธรรมะ ธรรมะ ธรรมะคือการข่มอารมณ์ เป็นธรรมของบุคคลผู้ที่ฝึกตนดี บุคคลใด ฝึกได้ดีก็คือเป็นธรรมของพระอินทร์ ธรรมะคือข่มอารมณ์แม้นความโกรธเกิดขึ้นก็พยายามข่มไม่แสดงออกมา ข่มใจให้ เอิ้นว่าเฮาหักใจให้ลงปลงใจให้ได้ แล้วมันก็จะเกิดความชินชา เฮ็ดบ่อยๆต่อไปก็จะเป็นธรรมดา ถ้าเฮาบ่ตั้งการ์ดจนเกินไป คำว่าตั้งการ์ดหมายถึงเฮาบ่มีมานะสูงเกินไป ไปอยู่สำนักใด หาครูบาอาจารย์เห็นเพิ่นปฏิบัติแนวใดถามเพิ่นลองเฮ็ดนำเพิ่น ถ้าไปฮอดแล้วแบกมานะทิฏฐิกูก็ว่ากูรู้ผู้หนึ่ง กูก็ว่าเก่งผู้หนึ่ง ปฏิบัติได้ผู้หนึ่ง แนวนั้นเฮาสิบ่พัฒนา ก็ขออนุโมทนาที่ผู้เพิ่นเฮ็ดได้ แต่ว่าอย่าทันฟ้าวหลงเจ้าของได ว่าเจ้าของเฮ็ดได้บาดบัดกิเลสมันตีคืนมันสิหงายหลัง เห็นครูบาอาจารย์ญาติโยมบางคนเคยพ้อกัน อาจารย์ครับผมบ่มีความโกรธ พระสงฆ์องค์ชี ข้าน้อยบ่มีความเกิด ข้าน้อยปล่อยวางแล้วล่ะ บางองค์ว่า อาจารย์ครับผม ทำใจละบาดผมวางแล้วสิบ่ได้บ่สึกดอกบาดนี้ ลูกเต้าก็ส่งเขาเป็นเผ่าเป็นพาแล้วเหลือแต่ผมผู้เดียว ผมว่าง บ่ได้พอสองปี มีเหตุผลขึ้นมาอีกว่าจำเป็นผมจะต้องเฮ็ดจั่งซั้นสึกคือเก่า เพราะหยัง เพราะมันข่มบ่ลง มันข่มความฟูของกิเลสบ่ได้ กิเลสครอบงำ เพราะเราขาดหลักฐานหลักการ เพราะเรามีบ่มีที่อยู่ของใจ ที่เบิดนี่หมายถึงว่า ใจเราบ่มีเครื่องอยู่ ใจเรายังล่องลอย เหมือนกับนุ่น บักนุ่นปลิวไปตามลม ก็เลยไปหลงภาวะอารมณ์ว่าเจ้าของ ได้คุณธรรม บางเทื่อเบื่อหน่ายในโลก กามบ่มี ความกำหนัดใคร่ในกามบ่มี เข้าใจว่าเจ้าของนั้น ข่มกามคือกิเลสหายไป บ่แม่น มันบ่ทันฮอดมื้อมัน ไปพ้อวัตถุสิ่งของ ไปพ้อบุคคลที่ถูกสเปก ว่าง่าย มันเกิดคือเก่า ถ้าสติสัมปชัญญะเราบ่ทัน มันก็ไปนำเขาอ้อยส้อย ถ้าสติสัมปชัญญะเราทัน มันก็หยุดที่รู้ เพราะฉะนั้น เรามาดูที่ใจ มาดูที่ลมหายใจ เมื่อความคิดใดเกิดขึ้น รู้ให้ทัน รู้ให้ทันแล้วก็กลับคืนมาดูลมหายใจ ถมมันถิ่ม พระพุทธเจ้าว่า แม้แต่วิตกวิจารความคิดนี่ ถ้าเฮารู้มีใจกำลังใจเข้มแข็ง ถมถิ่ม อันเรื่องสมาธิจิตใจวุ่นวายคิดหลายเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับบุคคลฝึกฉลาดในจิต เหมือนกับบุรุษผู้มีกำลังว่า เอาปลายลิ้นตะร่อมน้ำลายไปปลายลิ้นแล้วถมทิ้ง แค่ความคิดซื่อๆหายใจหนึ่งสองสามถิ่มเบิด อ่ะลองเฮ็ดคือคือคือบอกแนะนำนี่ เมื่อมีความคิดหลายๆถอนหายใจโดยธรรมชาติของคนก็ถอนหายใจ <sighs> อยู่แล้ว ลองเฮ็ดเบิ่งว่าเป่า มันสิเป็นการถอนหายใจโดยเคลียร์ร่างกาย ความคิดเหล่านั้นสิหายไปโดยปริยาย กลับคืนมาอยู่กับคำภาวนาและลมหายใจ คำภาวนาอย่าถิ่ม ถ้าเฮาบ่ทันเก่ง เดี๋ยวมันสิถิ่มเองดอก ถ้าภาวนาดูอานาปานสติไปฮอดระดับหนึ่งมันสลัด ลมอะ คำภาวนาแต่ก่อนจะสลัดมันสิดังก่อนพระคำภาวนาสิดังแฮง ฮูโธดังกังวานในจิต ต่อไปคำภาวนามันก็สิแผ่วลงแผ่วลงหาย แต่มีแค่ตัวรู้ลม ก็ลงค่อยเบาลงเบาลงเบาเบาลง เบาลง มีแต่ตัวรู้อยู่ภายในและมีความสว่างโพลงอยู่ภายใน ต่อไปความสว่างก็จะเบาลงเบาลงตามขั้น มีแต่แค่ตัวรู้ อันนี้ภาวนาไปเรื่อยๆนี่คือหยุด มันสามารถหยุดความคิด มันสามารถหยุด วิตกวิจาร ทุกข์ยากลำบากสุข มันสิสลัดคืนทั้งหมด บ่สุขบ่ทุกข์ ไปถึงสภาวะอันนั้นเป็นสภาวะอันเอกจิตเป็นเอกเป็นเอตคตารมณ์ ตั้งอารมณ์ไปแนวใดเป็นแนวนั้น ถ้าแม่นเราตั้งอารมณ์ ปีติไว้มันก็มีจิตเป็นปีติปลื้มปลาบปลื้ม ใจสิอ่อนไปฮอดนี้ บัดยามนั่งสมาธิออกมาไปเห็นหมูหมากาไก่เจ็บไข้ได้ป่วยไปเห็นสัตว์ใจอ่อนโยน ไปเห็นคนลำบากตากตามใจอ่อนโยนน้ำตาตกใน จากคนจะหายมึงไหนกูบ่ได้เงิดมึงไหนนี่ เปลี่ยนเป็นใจอ่อนโยนกับลูกกับหลานกับพี่กับน้องกับคนรอบข้าง ใจมันสิอ่อนโยน ลง น้ำตาไหลทางใน แล้วมันก็จะมีความ รู้อยู่ภายใน มีความอิ่มเอิบอยู่ภายในจงประคองความรู้นั่นล่ะตั้งสติไว้ดีประคองความรู้ไว้นานๆมันสิคอยหล่อหลอมใจเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เฮาสิมีความสุขณภายใน เป็นสุข ที่บ่สามารถที่ จับมาให้คนเห็นได้ อันนี้เพิ่นว่าฌานสุข อันเป็นสุขละเอียดอ่อนยิ่งกว่ากามสุข อย่างนี้ทุกคนเฮามันได้กามสุขแล้วไม่ออกญาติโยมได้แล้ว มีลูกมีเต้ามีผัวมีเมียมีเงินค้ำมีรถเรือขี่ บ่เจ็บไข้ได้ป่วยนี่กามสุข เฮาฝึกนี่เพื่อสิเอา ฌานสุข เมื่อได้ฌานสุขดีแล้วบัด ใจเฮาก็พัฒนายกขึ้นเป็นวิปัสสนาเพื่อจะไปสู่นิพพานสุข สุขสามอย่าง บ่แม่นนั่งคิดเอาเลยมันต้องการอบรมบ่มนิสัยภาวนาไปเรื่อยๆพยายาม อย่าละความเพียร อย่าขี้ขลาด แต่คันเห็นมาฮอดถึงที่บอกแนะนำนี่ จั่งใดก็บ่ขี้ขลาดบุคคลนั้นสิขยันม่วน ภาวนาม่วนดู ถึงเวลาบ่ได้เฮ็ดโอ้ยเหมือนกับกินข้าวบ่มีผักว่าซั่นนะ ถึงเวลาแล้วอยากเฮ็ดเฮ็ดแล้วก็ ปวดขาอยู่บ่ปวด ปวดหัวปวดแอวอยู่บ่ปวดแต่ว่ามันบ่รำคาญมันมีแนวม่วนอยู่ ม่วนในใจแต่กายนี่ก็ปวดเจ็บไข้ได้ป่วย กายนี่เจ็บป่วยไข้ร้อนหนาวธรรมดาแต่ว่า มันมีความม่วนในใจ ตัวนี้หาให้พ้อ เฮาเป็นนักบวชผู้ปฏิบัติเสียสละเหย้าเรือน หรือเป็นพ่อเป็นแม่ใหญ่แม่พ่อตาแล้ว ฝึกให้เจ้าของให้เข้าถึงธรรมตรงนี้ เฮาสิมีความสุขอยู่ณภายในใจ เมื่อมีความสุขแล้วสิไปละลานคนอื่นก็บ่มี สิไปโทษไปติไปเว้าผู้นั้นอิจฉาริษยาเบียดเบียนนินทาบ่มี มันสิบ่อยากสนใจเรื่องสิไปเว้าคนอื่นเพราะ มันมีความสุขของดีอยู่ในใจเฮาที่เฮาให้ให้เฮาเบิ่งให้เฮา เสวยมัน เฮาสิไปยุ่งหยังกับคนอื่นได้บัดมันสิใจสิบ่ไปยุ่ง ถ้าบุคคลใดชอบเอาใจไว้นำคนแสดงว่าจิตใจคนนั้นบ่ทันมีความสุขใจยังวุ่นวายยังทุกข์จึงพยายาม ไปหาคนอื่น จึงพยายามไปมองคนอื่นแล้วก็ไปโทษคนอื่นอยากให้ทนคนอื่นเป็นคือเจ้าของ อันนี้คันใจเฮาสงบสุขแล้ว บ่มีสิไปโทษคนอื่น จึงพยายามข่มอารมณ์ข่มใจ